สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ iPhone SE 2020 iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับผมหรือว่า Gen 2 นั่นเอง เอามาแนะนำสำหรับคนที่ชอบหน้าจอเล็กนะครับผมเน้นพกพา เน้นสเปคแรงนะครับผมเล่นเกมสเปคหนักๆได้ เครื่องที่ผมได้มารับประกัน 1 ปีนะครับผมเป็นเครื่องใหม่ คือผมได้มาราคา 1,900 บาทอะทุกคนบอกเลยว่าถูกมากนะครับผม ใครที่รีบซื้อก่อนอาจจะได้ราคาเต็มๆอ่ะแต่ว่าผมรอราคาค่อนข้างนานเลยนะครับกว่าจะได้มาราคานี้ นะครับผมแล้วก็ได้มาเป็น Product Red ด้วยนะครับสีที่แบบ เป็นจุดเด่นเลยนะครับสำหรับสีแดงค่อนข้างสวยนะครับผมในเรื่องของดีไซน์รูปทรง สีสวยมากนะครับ ดีไซน์รูปทรงอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเลยกับ iPhone 8 นะครับที่ผมเทียบให้ดู ถ้าเทียบในส่วนของดีไซน์ด้านหลังเนี่ยจะแตกต่างกันจุดตำแหน่งของโลโก้ Apple นะครับผมแล้วก็เวลาเราใส่เคสของ iPhone 7 iPhone 8 เนี่ย โลโก้มันจะไม่ตรงนะครับถ้าเป็นเคสทึบแต่ถ้าเป็นเคสใสเนี่ยใส่กันได้ตรงทุกจุดนะครับผม ของ iPhone SE เนี่ยจะเป็นชิป Apple A13 นะครับชิปเดียวกันกับ iPhone 11 Pro เลยนะครับ ส่วน iPhone 8 เนี่ยจะเป็นชิป Apple A11 นะครับผม อุปกรณ์ในกล่องก็มีชุดชาร์จนะครับหูฟังแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผม รองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับตัว iPhone SE เนี่ยจะเป็นชิป Apple A13 นะครับผม กันน้ำกันฝุ่น IP67 ได้นะครับด้านหลังมีระบบชาร์จไร้สายนะครับรองรับการชาร์จเร็ว ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าจอ 4.7 นิ้วนะครับ Retina HD นะครับมันก็มีข้อเสียแค่อย่างเดียวในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอนะครับของ iPhone SE แต่ถ้าเทียบกันขนาดนะครับผม SE รุ่นแรกกับ SE 2020 ตัว iPhone SE รุ่นที่ 2 อ่ะผมรู้สึกว่ามันหน้าจอใหญ่กว่าซะด้วยซ้ำนะครับขนาดใหญ่กว่ามาก นะครับ SE รุ่นแรกผม เป็นหน้าจอ 4.0 นิ้วนะครับ SE รุ่นที่ 2 อ่ะเป็นหน้าจอ 4.7 นะครับผม ลองเทียบความบางขนาดนะครับ SE รุ่นแรกจะ มีแจ็ค 3.5 มิลนะครับส่วน SE รุ่นที่ 2 อ่ะจะตัดแจ็ค 3.5 มิลออก แต่ว่าจะไม่มีตัวอะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์แปลงนะครับต้องไปซื้อเพิ่มเอง ถ้าคนที่เคยใช้ iPhone 5s กับ SE มาก่อนอ่ะแล้วมาลองใช้ SE รุ่นที่ 2 จะรู้สึกว่ามันหน้าจอใหญ่กว่านะครับผมจะรู้สึกว่ามันหน้าจอใหญ่ อันดับแรกเนี่ยให้ดูคะแนน AnTuTu กันก่อนนะครับ คะแนน AnTuTu ที่ผมวัดผลมาเนี่ยได้ประมาณ 450,000 นะครับ 450,000 แต่ว่าเขาวัดกันได้ประมาณ 460,000 นะครับซึ่งผมตอนที่ผมวัดอ่ะผมโหลดเกมอยู่แล้วก็เครื่องมันค่อนข้างร้อนประมาณหนึ่งนะครับ คือบอกเลยว่า เครื่องนี้นะครับชิป Apple A13 iPhone SE อ่ะแรงกว่า iPhone XS Max นะครับถ้าวัดกันด้วยคะแนน AnTuTu หรือแรงกว่ามือถือ Android รุ่นที่เรทราคาใกล้เคียงกันหลายรุ่น แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ 1,821 มิลลิแอมป์น่ะ มันอยู่ได้นานกว่า Samsung Note 10 หรือว่าอยู่ได้เทียบเท่ากับ Samsung Galaxy S20 เลยนะครับ ต่างกันแค่ 3% ที่ผมไปดูมาฝรั่งเขาวัด test แบตเตอรี่กันนะครับ ที่ผมใช้งานปกติตั้งแต่ 5 โมงจนถึง 2 ทุ่ม กินแบตเตอรี่ไป 47% หรือว่า 48% นะครับ ก็ถือว่าอยู่ได้นานอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เกือบ 4 ชั่วโมง แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคน สเปคคร่าวๆนี่จะเป็นหน้าจอ 4.7 นิ้วนะครับ Retina HD CPU ให้มาเป็นชื่อ Apple A13 Bionic นะครับผม RAM 3 ความจุเริ่มต้น 64 จิกจนถึง 256 จิกนะครับสำหรับสาย Pornhub หรือว่าเก็บไฟล์เยอะๆเนี่ยอาจจะแนะนำเป็น 256 จิก กล้องหลัง 12 ล้านนะครับผม ค่ารูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นะครับ มีระบบกันสั่นนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K นะครับ 60 frame rate เลย ส่วนกล้องหน้าให้มาถึง 7 ล้านพิกเซลนะครับผมสำหรับคนที่ชอบวิดีโอคอลเนี่ยถือว่าชัดละเอียดในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ไม่รองรับ Face ID หรือว่าปลดล็อกสแกนใบหน้านะครับ รองรับสแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม Home นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เป็น 2.4 แล้วก็ 5 GHz Wi-Fi 6 รองรับ 1 ซิมนะครับ 4G ไม่มี 5G ซื้อ Pocket Wi-Fi มาปล่อยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 เลยก็ได้นะครับ โหลดแอปโหลดเกมเล่นเกม stream เกมได้สบายๆ แบตเตอรี่ให้มา 1,821 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าถ้าวัดกันจริงๆอ่ะเทียบกับ Android แบต 3,000 หรือว่า 4,000 อ่ะเทียบกันได้เลย อยู่ได้นานกว่านะครับ ประมาณ 4 ชั่วโมง แต่ถ้าดูหนังฟังเพลงต่อเนื่องอ่ะจะได้ประมาณเกือบ 10 ชั่วโมงเลยนะครับผมแบต 1,800 กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ IP67 นะครับผมรองรับชาร์จไร้สายหรือว่า Wireless Charge นะครับผม ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วนะครับ หรือว่า Fast Charge ข้อเสียส่วนตัวผมอะมีอยู่ 2 อย่างเองนะครับ ในเรื่องของแจ็ค 3.5 มิลไม่มี แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอนะครับ ความละเอียดของหน้าจอ มันไม่ได้ Full HD แค่นี้เลย ในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยก็มีให้ใช้งานมีให้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ iOS 14 15 16 เลยแหละนะครับ ใช้งานกันได้แบบยาวๆ 5-6 ปีนะครับ พกพาได้สะดวกนะครับ อาจจะซื้อ power bank สัก 10,000 แอมป์ 20,000 แอมป์พกพาไปด้วยนะครับ ใครที่แบบกลัวว่าแบตเตอรี่มันจะหมดไวนะครับผม บางคนอาจจะมี iPad iPhone หรือว่า Android ที่แบบหน้าจอใหญ่อยู่แล้วเงี้ยนะครับ เอามาเป็นเครื่องสำรองหรือว่า คนที่กำลังจะซื้อ iPhone 7 iPhone 8 เนี่ยผมแนะนำเป็น iPhone SE ดีกว่านะครับ SE ดีกว่าอาจจะซื้อเครื่องติดโปรหรือว่าผ่อนก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันจะใช้งานได้ยาวกว่า เรียกว่าแรงกว่า iPhone XS Max iPhone XR นะครับ ในเรื่องของคะแนน AnTuTu ส่วนกล้องหลังให้มาเป็นกล้องหลัง 1 ตัวนะครับ แต่บอกเลยว่าเฟี้ยวนะ เหมือน iPhone XR นะครับ กล้องถ่ายได้ชัด พอๆกับกล้อง 3 ตัวเลยของ iPhone 11 Pro นะครับ เทียบกันกับ iPhone 11 Pro ถ้าถ่ายรูปปกติแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ กล้อง 1 ตัวกับกล้อง 3 ตัว ถ้าถ่ายรูปปกตินะ มีฟีเจอร์โหมดภาพถ่ายบุคคลได้ถึง 6 ระดับเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีกว่า iPhone XR ส่วนกล้องหน้าให้มาถึง 7 ล้านพิกเซลนะครับผม กล้องหลังเนี่ยจะถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K 60 frame rate นะครับผม กล้องตัวเดียวอ่ะ ไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นได้เลย ถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆ smooth ลื่นไหล รวมถึงระบบ iOS ด้วยนะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับผม เท่าที่ผมได้ไปถ่ายรูปมาถ่ายภาพกลางคืนก็ถือว่าทำได้ดีอยู่
Your team has destroyed a
เวลาเล่นเกมอ่ะผมรู้สึก touch screen ได้ติดนิ้ว touch screen ได้ลื่น เวลาเล่นเกมเวลากวดหน้าจอนะครับ อย่างพวกเกม FreeFire PUBG หรือว่า ROV หรือใครที่แบบเอามาเล่นเกมแบบสเปคหนักๆ PUBG ก็ได้ถึง Ultra HD เลยนะครับปรับสุด frame rate Ultra เลยนะครับ เรียกว่าโคตรโหดนะครับผมในเรื่องของการเล่นเกม เกมอื่นเนี่ยเล่นเกมได้สบายๆนะครับ เกมสเปคหนักๆ